เข้ารอเลย เซิร์ฟเดิม ถ้าคนอื่นไม่ได้นะ อืม
โอ้พี่เขาอะ
แต่หนึ่งเด้ยังเข้าไม่ได้เลย
อ้าวเบสทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ มันไม่มีเน็ตมันไม่มีเน็ตเชื่อมต่อเลยเนี่ย
เข้ามาครับดิ ดูไม่ก็เข้าไม่ได้เนี่ย
มันก็ออกอยู่ดีอ่ะ
บิวเองอยู่ไหน
ดูสิ
ไหนวะ
อยู่นี่
ขึ้นมา
เอาไว้นึงนะ เดี๋ยวก็โดนโอ้
อุ้ยโทษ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 เผื่อวางเผื่อวาง
ย
ดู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 
โทษดิ
อ๋อรู้แล้วเอ้า
เบสดูเบสเข้าไหมคะพี่ไอ้ดูเบส
โทษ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 เผื่อวาง
ฟุ๊บเออมาแล้ว
พี่ไอ้ดูเบสไหมคะ
ขึ้นเอ้ยเองอยู่ตรงนี้เองมาอยู่ตรงบล็อกดิน
ไม่ได้
โอ
แต่ทำไมไม่เข้าไม่ได้
้ โอ้ย เข้าเซิร์ฟมาแม่งก็ทำร้ายกันเลยเนาะ
อ่า
บอกให้มึง
เราเป็นคลิปแกล้งพี่ อี พี หนึ่งแม่งเลย
มีคนเชื่อมต่อในเกมกี่คน
สอง เอาเฮ้ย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 ไอ้ไอ้อย่าตี เฮ้ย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 
ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ เขาเบส
มาสู้เลย
มือเปล่าดีใช้ไอ้ใส่
ถ้าเองจะเอาชุดเกราะ
เฮ้ยมีแล้วเว้ย
ขอขอ ขอด้วย
ไปดิ
แป๊บหนึ่ง
นี่ใช่ไหมกูเข้าแล้วใช่ไหมเข้าแล้ว
ไอ้เบสไม่ต้องเข้าแล้วเข้าไปครับเลย
อะไรกูเข้า
บอยเบส
ค่ะ
เฮ้ยทำไมผมบอก
บิว
เอามานี่เนี่ยตามหลัง
เขาบอกไปเอาชุดเกราะนี่ในกล่องเขากล่องใหญ่อะกล่องใหญ่กล่องใหญ่อะ
ไอ้ดูเข้ามาของบด ไอ้ดูของบด มึงดูของกู
เห็นไหม
อ๋อพี่
เอาเหล็กไปด้วยเอาเหล็กไปเอาของเหล็กไปด้วย
มันเข้าไม่ได้
บิวดูมึงดูของกู
ก็ไม่รู้แล้ว โอ้เซิร์ฟไม่โหลด เนาะนายนะ
เข้าแล้วออกใหม่ดิ
ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยต้องออกเข้าเข้าแล้วออกใหม่
เสร็จยังเนี่ย
โอ้ยเออเสร็จแล้ว
เออไม่ยอมใส่ชุดเกราะสักที
โอ้โห
เร็ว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 ไปเก็บชุดเกราะเขาไม่ได้เก็บไปนะเขาปิดประตูอยู่
เฮ้ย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 มันไม่เก็บอ่ะ
ในอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวนะครบ
ชุดอะชุดอะอยู่ในกล่อง
เสื้อเสื้อกอกับไอ้นั่นนะหมวก
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เสื้อกอกับหมวกหมวกอยู่ไส
หมวกไม่มีนะเอาหมวกป่ะ
เออหมวกมา หมวกหมวกหมวกอะไรก็ได้
อ่ะ ใส่ไปในกล่องแล้ว
เล่นเล่นเรื่องของพ่อผมก็ได้ป่ะ
อืม
แป๊บนึง
เออ
อืม
ใส่เลย
ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือครับเอง
กางเกงล่ะ
อ่ะไม่มีว่ะ
บอกว่ากางเกงล่ะ
เออไม่มีครับไม่มีครับ
โบเล่นโบเล่นไม่ได้ว่ะ
เอ้าทำไมเองตายอ่ะ
ใคร
เอ้า
ใครตาย
ไอแอปเปิลแอปเปิลใครอ่ะไม่รู้อ่ะ ใครเป็นแอปเปิล
เองอยู่ไหนอ่ะบิว
อยู่นี่เอ้า ใครมันฟาดวะ
เออเดี๋ยวเขาเก็บของของเองไปในกล่องนะ โทษทีโทษที
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เขาเอ้าเครื่องเขามันแหลกอ่ะ
เนี่ยมันก็มีอะไรลอยฟ้าไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวบิวดูนะ ปึ๊บปึ๊บ
เซิร์ฟไม่โหลดเองเอ้า
ไม่ได้ค่ะ
เออไม่ใช่โบ๊ท
ไอ้แกทูบมันตายมาเอาในกล่อง
อืม
เอ้ย
กล่องใครอ่ะ
เออเนี่ยเอาเอาเอาไอ้พวกนี้ออกให้หมดอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยอย่าตี
ไป
อย่าตีเอาล่วงเลย
น่ะ
แม่ตูละเศร้า
เบสบอกว่ากูมาแล้วกูอยากเล่นเลย
เอ้ยอย่าทำเลย
เร็วเร็ว ขึ้นมาเร็วบิว
มาเร็วมาเร็วอยู่ในกล่อง
มาเร็ว
กำลังเข้า
เอ้าอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านเหรอ
อ๋ออืมอืมเอาของ
ใส่ชุดเกราะเร็วๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว เองไม่เอาในบ้านนะ
อะไร
เพราะในเพราะในบ้านมันมีอยู่ไป
ไงได้แล้วเว้ย
ไปเอาในบ้านนะ
กูดีใจมากกูดีใจมาก กูดีใจมาก
ไปเอานะ
เออเฮ้ยแม่ง
ใครขโมยของกูไปหมดเลย
ไม่ได้ขโมยนะเจ๊
ไอ้บิวชอบขโมย
บิวได้เก็บไปยัง
เจ้าขโมย เก็บไปแล้วเนี่ยแป๊บนึง
เก็บไปแล้วก็ตีสิครับจะรออะไร
เก็บขวานก่อนพี่เก็บขวานก่อนเอ้ยเอ้ยอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายพี่พี่มันไม่เก่งอย่าทำร้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่หาย
ถอยไปดิ ไอ้ถอยไปดิ อุ้ยเหี้ยกูเซิร์ฟเนี่ย
อืมเดินผ่าแม่งเลย ตายคาที่
อุ้ยบอสเก็บด้วย
เก็บใส่ในกล่องเก็บใส่ในกล่องไว
แล้วเก็บให้แล้วก็เก็บกล่อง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 แรกเลยนะ
้
มีนี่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 
กล่องกล่องใหญ่อ่ะกล่องใหญ่อ่ะ
แล้วก็มีนี่
เข้าไปดิ
มีนี่
อย่าพึ่งดิเอาเอาแม่งเดิน
เข้าไป
เอาเอาเอา เอาถูกถูกอันนี้ออก
บิวดูบิวดูไหมครบไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้าไปก่อน
โอ้ยวางดินกูทำไม
ทำไมเพชรน้อยจังไง
เอาไปเถอะนะ
ไม่หมายของโบ๊ทอะทำไมเพชรน้อยจัง
ไม่รู้ไอ้ไม่ได้ขโมยนะ
ทำไมเข้าไม่ได้วะสองเครื่องแล้ว เอ้ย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 อย่าตีซ้ำกันดิ
เอ้ย โบทออกโบทออกโบทออกโบทอย่าตีมัน โอ้ย
สองเครื่องแล้วเว้ย เขาเปิดเปิดเน็ต
มาเร็วๆ
เอา เปิดแล้วครับ
เข้าไป เข้าไป
นั่นน่ะแม่งก็ตีแม่งก็ไม่ได้เข้าสักที
โบทเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มันเอง
ไอ้อยากเก็บหมดแล้วนะ
ใส่ ใส่ในกล่องไอ้เก็บ
ไอ้เก็บหมวกมันด้วย
เดี๋ยวเอาไป ใส่ชุดเกราะเร็ว
ทำไม ที่นอนเรามีแค่อันเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวนะ เอ้าไอ้ห่า
เร็วๆ
เกงเสื้ออะไรไม่เนยวะ
กล่องแรกครับกล่องแรก เราเอาวางที่นอน
เชี่ยแล้วไง
กล่องนู้น
เดี๋ยวครับเองแม่งเลย
กล่องนู้น กล่องเล็กอะเร็วๆรีบๆใส่
ประ ปุ๊บปุ๊บแม่งฟาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำร้ายพี่อย่าทำร้ายพี่
ไอบิวที่นอนนี้ที่นอนกูนะน่ะบิว
เออ
ตรงนี้ที่นอนกูนะตั้งท่านี้
มึงจะไปไหน
โอ๊ยโอ๊ยอย่าตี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 
เอก็ยืนอยู่เฉยๆดิยืน
หายแล้ว
ให้เองลงไปในท่อระบายน้ำนี้
ไหนไม่เห็นมีเลย
เห็นไหมเนี่ยลงไป
อ๋อ
ไม่ต้องคูดเดี๋ยวเขาทำเอง
อ๋อ เรียนที่
ไม่ได้วางไม่ได้เหมือนไอ้เบสเนาะนะโบส อุ้ย เขาจะดูว่าชุดเกราะเองอ่ะทนหรือเปล่าถ้าทนอ่ะศักดิ์สิทธิ์มากเองเก็บไปบล็อกดิน
มาถึงบล็อกดิน
เออเก็บบล็อกดินไป เฮ้ยเจอทุบ
กูจะเก็บบล็อกดิน
ไม่ให้ละ
เองยืนตรงกลาง
ตรงกลางโอ้โอ้โหแม่งเล่นอย่างกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไปยืนตรงกลาง
อ๋อวางตรงนี้
ไม่ใช่เออตรงนั้นแหละ
โอ้โหพี่ตายชัวร์ อยู่นิ่งๆเราคือทหาร
ไปแล้ว
เจอตายค่ะพี่โอ้โห
เอ๊ ทหารตาย
เข้ามาแม่งบินเลย
เหรอ
เออ อือหือยังจะมาตีอีก
มาจากไหนวะไฟ ที เอ็น ที หมดแล้วบิล
เกาะพี่แทบพัง
กูยังไม่หมดเลย
เหรอ อ่ะขึ้นทางไหนวะเนี่ยบ้าน บ้านตู้ ออกไป
พี่ก็ก็มาเอาหมวกหมวกพี่หาย
โอ๊ย
หมวกมึง
เอ้ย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 
หมวกมึงไว้นานแล้ว
โอ๊ย
เขาถอดแล้วหมวกมึง
ไม่
ปุ้งเดี๋ยวอดเล่นแล้ว
โอเค เอ่มผมต้องการอาหารครับ ผมลืมเปิดมอนครับ
แล้วมึงจะเปิดเพื่อ
แล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ยโอ้
กูยังไม่ได้ตี
ย
ห้ามมาเอากล่องโบ๊ทเด็ดขาด ก่อนได้รับคำอนุญาต
เอ่มขออะไรนะ
อะไร
มี ที เอ็น ที ไหมจ๊ะ ขอเอ้ยไอมีอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอมีอยู่
อยู่ เดี๋ยวต้องลงไปเดินอยู่ข้างบน
ไอมีอยู่ ไม่เป็นไร มาแล้วจ้า บอกหน่อยสิจ้า ว่ามึงอยู่ตรงไหน
นี่ไง อยู่ตรงนี้ไอ้
อ้าว แม่งบินไปแล้ว
มึงเอาชุดเกราะมาจากใคร
เอ้ยอะไรนี่อันนี้ตัวไอ
ของกูมันทิ้งออกแล้วมันบิน
ชุดก่อไอบิวชุดก่อเหล็กหมวกอันนั้น
หมวกของใครไอ้บิว
ก็เอาในกล่องอะ
แล้วเอาเพชรมาจากใคร
เพชรเหรอ ก็เจอในกล่องอะ
กล่องกล่องใหญ่หรือกล่องเล็ก
กล่องใหญ่
ไม่รู้นะของไอ้บิวหรือของไอหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหมวกมันใกล้หมดอายุแล้ว
เฮ้ยเหี้ยผิดคนผิดคนอีก
เอ้ย
เจเดอ
โอ้โหโอ้โหแม่งเก็บหมวกเลย
ไม่ได้เก็บ
แค่นี้แหละ อืมพวกชุดกงชุดเกาะแม่งแทบจะพังละ
เอาจริงดิ
มึงมึงก็ขโมยของกู
เออ ไอ้ขอขวานหน่อยดีได้ไหม
ไม่
ไม่
น่าจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดมันอะไรกันมึงจะโดนอะไรกันนะจ๊ะ
ลุม
ไอ้ไอ้มึงอย่า รู้ว่ามึงทำอะไรกัน
ทำอะไร อะไรไอ้พึ่งขึ้นมา
มึงจะระเบิด
ปุ๊บ
มันอยู่ไหน
อืม
ใครจะระเบิดใครมี ที เอ็น ที เขายังไม่มี ที เอ็น ที เลย
ไอ้ทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นจัง
กูมีเต็มเลย
โอ้ยหวัดดี โบทตีไอสิมันจะได้เร็วกว่านี้
กูวิ่งตามมึงก็ไม่ทัน
โอ้โห โดนลุมแล้วไง
อาจจะเกมก็คือโอ๊ย
มึงบอกให้กูตีกูแล้ว
จะกินก็คือจิ้งจกตัวตักโตคือตุ๊กเก๋ตัวมาจน
ไม่แห่ทำไม
อีอะกูคิดว่าอี อีวิว
กูชอบมาบ้านทอง What's up man ตีไม่พักเลยเอาตีไม่โดนอีกโอ้ เฮ้ยเอา เฮ้ยอยู่ What's up
มันอยู่ไหนกันมันอยู่นู่น
มันอยู่ข้างบน
อุ้ยไอ้มึงวาง
มึงตีกู
อย่าหนีดิ เฮ้ยไปไปไปนอนนอนนอนก่อนนอนก่อนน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 อน
เอา พี่มีแค่ชุดเกราะ รู้แล้วว่านึงเอาเดินกับฐานอยู่
นอนนอน นอน
เอาละเอาเตียงใครวะเนี่ยไม่มีเตียงเลยเอา
ตามมานี่
เหี้ยมึงอะแย่งของกู
อ๋อในบ้านในบ้านในบ้าน
แย่งของกูมึงแย่งของกูเหรอ
เออ
ฮะ
แอบกันแอบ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 โอเค เอ่อก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนใช่ไหม
อื
เพราะตอนนี้เราอยู่นอกบ้านนะฮะเอ้ยโบสยายมา
ม
ยายเพิ่งเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนเนี่ยบิวเขาไม่แกล้งเองแล้ว
อยู่พี่ สูยังมาตีกูเด
มานี่ เอง
้
เองเองขึ้นไปเองขึ้นไปบนบ้านทองเออ
เอา
เฮ้ยจะตีมันลงมาทำไมบิวขึ้นมาบอสออกบอสออก
เอา
เอ้ยให้มันขึ้นมาก่อนบิวขึ้นมา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวสักพักกูก็ตายกูเหลืออยู่ครึ่งหลอดละ ปึ๊บปึ๊บโอ๊ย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 
เอ็กช็อตชุดกล่อมก็หาย
ฮ่า
พอแม่งโดนเก็บ
ไม่ยัง
เสื้อเกราะ
ไม่ได้เก็บ
เอาชุดกล่อมมึงพังเอง
ยังไม่พัง
มึงเหลืออะไรอีกไหม
มันยังเหลืออีกจ้า
กูจะเก็บบล็อกทองเว้ย
ใช่ใช่ ใช่โอเค โอเค
มันบอกว่าอะไรนะยายบอกว่าอะไร
ลงมาข้างล่าง ไป
ไปไหน
มานั่งเนี่ยแหละนั่งนี้นั่งนี้
เอาไม่เอาเหรียญไปอีก เอาเอาเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เอาตังค์ไป
เอาไหน
นั่นเนี่ยเนี่ย เอาเอาเอาเหี้ย ไอ้วางน้ำดิเอาก็วิ่งรอบบ้านเนี่ยแหละ เอา เกิดแม่งก็ยังจะบังไฟไหม้อีกเนาะ
อ่าสมหน้า
มีแต่รองเท้า เชียว อยากกินคนนี้
เอ้ยตีคนไม่ได้แก
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
มันขึ้นไปบนบ้าน
<laughs> มาตรงนี้แล้วมันรอดตายตลอด
เราไม่คิดว่ารอดตายครับ
บอลลุยมันก่อนเลย
เฮ้ยใครแม่งตีวะ
อืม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 
มันจะทำให้คนงง
งงพ่อมึง
การเดินโอ้โอ้โหไอ้ไอ้แม่งฟองบนเลยเว้ย เปิด monster ใช่ไหมเนี่ยแม่งเลยหิวอ่ะ
เออ โอ้หิวแล้วเว้ยหิวแล้ว
ถ้าในกล่องของกูนะในในในกล่องนะ
เออไม่เอา
ไอบิวแม่งชอบเดินเล่นว่ะตีแม่งเลยไอ้ไอ้ไม่ยอมตีมันอ่ะ อีเชี่ยมึงโดนตีนะ ใครกินแอปเปิ้ลวะ
ไอไอไอ โอเค
กูไม่มีแอปเปิ้ล บิวอย่าเดินบนดิอ่ะ
มันวนมันสับสนใช่ไหม ใช่ไหมบอส
กูไม่ได้สบสนหรอกกูเบื่อ
บอสได้ขึ้นไปดักข้างบน
ข้าวหมูกินเล่นดีกว่า
บอกมึงตาย
ก็กูจะฆ่าหมูกินเล่น
ค่ะบอส อ้าวเฮ้ยตีใคร
ใครตายวะมีไอบิวตายวะ
ไอบิวตาย ตี มันอยู่ข้างล่างอะบอส
ตายปะ
มันอยู่ข้างบน
มันหนีเราไม่พ้นหรอก
เออ
มันจะไปเอาชุดเกราะ
ตีใคร ตีใคร
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
เอาดิขังอะ
อย่าทำร้ายพี่ เอา
เฮ้ยมันไปเกิดข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ
เอา จะขังพี่ไม่ใช่มาขังดิ
อ่าเข้าไปดิ
เนี่ยน่ะมาเข้าได้ที่ไหน
ได้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็วางไอ้รั้วด้วย พี่จะได้มองเห็น เห็นไหมไอ้สัส
เข้าไป เขาอุตส่าห์วางให้แล้ว มาหนึ่ง
เอ้า
เข้าไป
เดี๋ยวเพิ่ง ขอตีมันสักที่หนึ่งหน่อย
โอ้โห ตีทีนึงนี่ล่อไปสี่หลอดเลย
แป๊บนึงนะบอสเบลอยู่ตรงนั้นก่อนนะ
เอออย่าตี
บอสตีตีตีมันให้ตายแป๊บนึง บอสตีมันให้ตาย
อย่าตีกูเอา
อ๋อโอเค เอ็งลงไปเหมือนเดิม
เอาจะบอสเองทุบดิ
เอง
ทุบเอง
เอ้ย เดี๋ยวเขาฆ่าเองตายเอง
โอ้โหโอ้โห เห็นไหมไอ้สัส
สวัสดี
ปิดแม่งเลย แม่งเลย
บอส
เฮ้ย ลืมไปมันมีรูอยู่ชี้หาย ตายเลย
เฮ้ยอย่าทุบดิ ทุบบล็อกทำไม
แล้วมันแล้วใครวางบล็อกวะ
อย่าตีค่อย ตีแม่ง ว้าย
ไม่ตายด้วย
ไม่ตายด้วย
เอาจริงดิ
เออ
ทุกคนฆ่ามัน
แม่งแค่กระเด็น
ฆ่ามันบอส
แม่งเก็บทองด้วยไอ้แม่งเก็บทองว่ะ
ว้าวได้ทองเหรอ
บล็อกเพชรเว้ย
เพชรเหรอ
ขอเข้าไปครับหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้
ไฟแช็กไฟแช็ก
ไม่ให้ไม่อนุญาต
ไม่เป็นไรให้มันเข้าไปเถอะใช่
ขอเข้าไปครับหน่อย
เข้าไปเลย
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
ได้บอก
เฮีย
อ่า
เราคนไทยเราไม่ใช่ลิงนาซาฮา ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยเชี่ยตกใจ
มันอยู่ไหนวะ
ห้า
โน่นโน่นโน่น
ห้าห้าห้าจะห้าทำไมวะ
หนักแล้วกูแม่ง
ไม่โดนแล้วโอ้โหแม่งวิ่งทันเลยเว้ย กระโดดใช่ไหมเนี่ยไอ้เลยตามไม่ทันอ่ะ
ไปไอ้ดูดิของไอ้บล็อกกันนะเนี่ยดูดิ
เออไอวิวเองตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ตายแม่งก็วิ่งอ่ะ แต่สักพักไปก็หมด
เอ้าเองออกจากเซิร์ฟแล้วอะ
ไม่ได้ออก
เนี่ย
เออ
ก็พี่ไม่ได้หลุดอะไรเลยก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย
เราอะหลุด มึงอะหลุดกูก็หลุด แบตมันหมดแล้ว
ใคร
บิวอะกูเข้าเซิร์ฟมันไม่ได้เลย
เอาจริงดิ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
เออแบตมึงหมดอะ
เอ้ามันก็เหลือห้าไม่ใช่เหรอ
เอาจริงดิ
เออ
ทุกคนออกจากเซิร์ฟจ้า
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟของไอไม่ใช่เหรอ
อ๋อ hotspot เองปิด อืม
โอ้ยเหี้ย
เร็วๆ
แป๊บนึง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเซิร์ฟมันเป็นอีหยัง
เฮ้ยโบ๊ทเราไปเล่นที่บ้านกัน
เออเว้ย ร้อน
ถ้ามีเสียงแล้วรบกวนขอไปด้วยนะ
ก็เปิดอยู่นี่หว่าเออ
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยแม่งลื่นแป๊บนึงนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะใช้เน็ตบ้างหน่อยนะฮะ ที่เซิร์ฟอะ ก็เซิร์ฟเหมือนเดิม ก็เน็ตบ้านไง จะเน็ตใครล่ะ เฮ้ยไปนั่งตรงนู้นดีกว่า เน็ตบ้านนะ
ไม่ได้เซิร์ฟเดิม
นั่งเซิร์ฟเดิมนะ โอ้ย เอ้ยแหลก สร้างบ้านไหมล่ะ เอาไหม
ให้เราให้เราอยู่คนเดียวสองคนอะ
ไม่ต้อง เฮ้ยคลิปใหม่อีกแล้วคลิปหาอะไรวะ เออ
กูจะ
เดี๋ยวไอจะไปสร้างบ้านข้างบนอะ อะไร เข้ามาในบ้านเขาเลยเหรอ แป๊บนึงนะครับ
มันก็โดนใหญ่ด่า
บ้านนี้ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
มันจะเก็บของให้หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอจะไปสร้างข้างบนนะบอส โอเคไหม
อืม อืม
ข้างบนคือข้างบนหลังคาบ้านนะ
อืมฮะ
อ๋อเฮ้ย ทำไมกูต้องตลอดเลย
ก็มันมีรูอะ
ตึก กระตึกกระตึกกระตึก
นั่นน่ะเห็นไหมข้างล่างบ้าน
เออ เนี่ย
ไม่สร้างบ้านตรงนี้
แล้วแต่
แต่บอกขอที่นอนหนึ่งที่นอน ที่นอน
เอามาเลยหนึ่งที่นอนจ้า
ไอ้มีคนขโมยที่นอนโบ๊ทด้วย
ใคร
ไอ้อะไร
อ่ะบอ เข้ามาตอนไหนวะ
กล่องหาย
ไม่มีจ้า
แม่งเพชรทีแม่งไอ้มือแดงเลยนะ ไอ้เหี้ยโอเลยแม่งไม่มาที
ไม่ชอบผมชอบของพี่
อืมขอโรครับหน่อย
โระ ไม่ต้องเสียงโตโระ โระ
บอกขอทุกที่นอนกู เออพวกมึงอ่ะชอบระเบิดบ้านกันไอ้เหี้ย
ก็มันสนุกดีอะเนาะบิว
กูต้องมาอยู่ไกลๆแล้ว
โอ้แม่งไม่สนุกเพราะอะไรรู้ไหม แม่งระเบิดทีเซิร์ฟแม่งพังเลย
เออ แล้วบ้าน
เอาแต่มันก็ดีอะ
แล้วบ้านแม่งก็จะหาย
หายหายชิบหายแล้วไง
บ้านมันไม่หายหรอก
แต่คนอาจจะหาย
ไม่ของ
เออ
เออ
บ้านเราจะหายหมดเลย
เซิร์ฟก็พัง
ของหายอ่ะเอ้ยไม่ใช่ เอ่มเตียงนอนพังอ่ะไม่ว่าแต่อันเนี้ยถ้าคนตายอ่ะอืม
ไอ้ได้อัดคลิปอยู่ปะ
กัดอยู่
แม่งแม่งดีนะที่วันนี้พี่ใจเย็น แม่งไม่หาใครเลยเพราะว่าได้ชุดเกราะ
แล้วมึงก็ เอ็กซ์
เอ็กช็อตเอ็กช็อตจนชุดเกราะแม่งพังหมดเลย
สมหน้าไงนะเบิร์ต กินน้ำยาอะไรวะ เบิร์ตกินน้ำยาอะไร
ใครกิน
มันติดตัวเนาะเบิร์ตเอ้ยบิวเนาะ
เอ้ยมัน มันมันมันเป็นดินหรือเปล่ามันดินกระจายอ่ะ
แอปเปิลทอง แอปเปิลทอง
เอาจริง
เออ
อ๋อ อืม
แม่งกันไฟนะแอปเปิลทองอ่ะ เออ เมียงเพราะเมียงเพราะ
อืม เอ่ม
อือหือเพชรเพชร ของพี่ยังอยู่ไหมเนี่ยไอชุดเกาะพี่อะ
ตอนนี้ ตอนตอน
อยู่กับไอใช่ไหมหรือว่าอยู่กับไอเบส
ไม่รู้
โดนเผาแล้วจ้า
อยู่กับไอเบสได้ชัวร์
ไอ้บิ๊กมันยังไม่ได้เล่น
อืมไม่ใช่ตอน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 พี่โดนฆ่าตายเอ้ยตอนเขาโดนฆ่าตาย
เออไอเอฟมันมันใส่ด้วย
เออเนาะ
กูบอกว่ามึงเอาชุดมามันบอกว่าก็มันจะพี่อยู่
บ้านกูไม่ไอ้นี่กูก็ต้องทำให้บ้านกูเป็นศักดิ์ศรีกูหน่อย
ที เอ็น ที
หรอ
ไม่ใช่
โอ้โหโอ้โห
อะไรวะ
<laughs> วางไฟรอบบ้าน ข้างบนมันสว่าง แต่แม่งก็สวยนะเว้ยแต่ไอต้อง
ใครใช้ใครจะไอ
ไปเช็คไอ้ไอ้ทำใหม่ อ๋อเจ็บ
อุ้ยไอไอมึงเปิดมอนทำเพื่อ
ทำไม
ตายเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
กินแอปเปิลทองสิครับจะรออะไร เดี๋ยวซอมบี้คุงเหรอ
ปิดแม่งดิไอ้ซอมบี้คุงแม่งชอบไล่ตีจนแม่งจนกว่าแม่งจะตาย
เดี๋ยวช่วยฆ่าบอส เออ เฮ้ย
ไม่มี
ฆ่ามันอยู่ไหนวะ
ปิดเลยเนี่ยไอ้ไอ้แมงมุมเนี่ย
เดี๋ยวซอมเดี๋ยวสักพักก็ซอมบี้เข้ามา
ไม่ใช่ creeper มานะเว้ยแม่งไอ้นั่นพัง
โอ้ยกูตาย ต้องระเบิดระเบิดทำไมอ่ะ
อืออุ้ย
ทำไมไอชอบเล่น ที เอ็น ที วะ
ทำไมอะมันสนุกอะ
มันสนุกแต่เพื่อนบ้านแบบไอเพื่อนแบบพวกเพื่อนแถวบ้านเงี้ยแม่งแม่งเล่นด้วยแล้วเผลอๆแม่งอาจจะไม่สนุกก็ได้นะบนนะ
อีกแล้วใช่ไหม
โอ้โห บ้านไฟดับอ่ะแม่งมีท็อปไม่ว่า
skill เหรอ
พี่โคตรเกลียด skill อะ
แม่ง
อืม
จากไกล
แม่งยิงไปทั่ว
อยู่ไหนวะอ๋อ เฮ้ย
skeleton แม่งยิงโคตรแม่น
บอสอย่าเพิ่งขึ้นไป ซอมบี้คุง
ที เอ็น ที เลย
ไหนวะซอมบี้คุง
ปัง
โอ้ยเชิด
เอาแม่งไม่โดนซอมบี้คงอะ
โดนกูแน่แหละ
พอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งออกเดี๋ยวแม่งหนีไม่ทัน
ไปไหนอะ อ๋อ เล่นเกมอื่นไหม
ทำไม
เอาไหม
อืมเดี๋ยวบอสจะ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก A TV ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย